สวัสดีค่ะ มาพบกับโรลี่จังอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Heavy ให้ดูกันนะคะ ว่า หลังจากที่เราเล่น medic แล้วเราตายไปนะคะ เมื่อกี้เราก็จะทำการเล่น Heavy นะคะ นี่ค่ะฆ่าคนฆ่าคน แค้นนะคะ ถึงเวลาเอาคืนนะคะ เล่น medic แล้วโดนฆ่าตลอดเลย เราก็ไม่อยากเล่นแล้ว งอนน้อยใจ นี่ต้องฆ่ามันค่ะ เล่น Heavy สะใจกันไปเลยนะคะ โห ดูซิจะออกมาอีกไหม ที่เก็บความแค้นทั้งหมดเนี่ยนะคะ ในการฆ่า Heavy เอ้ย ในการฆ่าทุกตัวละครนะคะ ในการเล่น Heavy ออกมายัง ออกมาสิจ๊ะ เฮ้ย หมอมาพอดี ขอเรียกหมอก่อน หมอ หมอหิวฉันหมอ ดีนะ มาแล้วนะคะ แล้วเขาจะนุบทำไมอะ medic เขาเรียกอะอย่านุบสิ นี่แหละนะคะ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ไปไหนจ๊ะ ไปไหนเนี่ย ไอหมวกฟางคนเนี้ย ฆ่าเราบ่อยมาก หมวกฮ่องกงเนี่ย ตอนที่เล่น medic เขาฆ่าเราบ่อย อุ้ย Uber มาค่ะเพื่อนๆ อุ้ย ฆ่ามัน สุดยอด โอ้ โอ้ ไฮโลช่วยนะคะ ออกมาสิ เธอออกมาเธอฆ่าฉันบ่อยไม่ใช่หรอตาเมื่อกี้ เธอฆ่าฉันบ่อยมากอ่ะ อย่างเงี้ย มาทำอะไรจ๊ะ บอกให้ออกมา ออกมา นางไม่ออกนะคะ นางแบบ นางฆ่าดิฉันบ่อยดิฉันเลยต้องฆ่านางบ่อยๆค่ะ หัวอะไรจ้าไม่รู้ F2 เรานัก F2 หมอฮิวซี่ นั่นแหละ มันไม่ออกมาสมัยเราพิมพ์ใส่ก่อน พิมพ์ นี่ไงคุณฆ่าฉันบ่อยมาก คุณฆ่าฉันบ่อยมากเมื่อตอนฉันเล่น medic You kill me a lot when I play medic. Yes. I'm so wrecked. ออกไปเลยต่อนะคะ อุ้ย อุ้ย มันเอาคืนค่ะ มันยังไม่จบนะคะไอหมวกฟางคนนี้ยังกลับมาฆ่าดิฉันต่อนะคะ ต่อค่ะฆ่ามันต่อ อุ้ยสไนอุ้ยสไนเยอะจังเลย ไอจังเลยหมอฮิวหมอฮิวกินเองก็ได้ <laughs> เห็นหน้าไหม เห็นหน้าเมื่อกี้ไหมตลกอ่ะ มัน ฆ่าฉันบ่อยฆ่าฉันบ่อยอุ้ยมีป้อมนะคะมีป้อม สู้มันหน้าที่เราคือพังป้อม หมอไม่มา กินต่อก็ได้เอาเลือดอันนี้แล้วกัน อ๋อ ลงสปายเปล่าไม่ใช่ อุ้ยอุ้ย กินต่อค่ะกินต่อ กินไม่เกรงใจสปายเลยนะสปายบอก น่าจะแทงข้างหลังให้มันตายซะให้เข็ด ไปต่อนะคะไปต่อ Medic Doctor ไม่มาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีแต่คนลุมดิฉันมีแต่คนรักดิฉันนะคะ อุ้ย ก็ได้ หมอไปไหนอ๋อ หมออยู่ในหลืบแต่เขามาเต้นกันทำไมอ่ะ เขาใช่เวลาสังสรรค์หมายถึงว่าทำไมรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนสู้อยู่คนเดียว พวกเขานี่เฮฮากันนี่เอง ไปต่อนะคะไปต่อค่ะ เข็นมันลุก ฆ่ามัน ตายตาย เดโมล่วงไปแล้วเหรอ ล่วงไปแล้วเหรอเดโมเอ้าคุณมาจากไหนอะ คุณมาจากไหน คุณมาคือทำดิฉันตกใจมากวันนี้เพียบเลยนะคะ ตายอีกแล้วนี่สไนนี่เธอหาเรื่องฉันบ่อยมากเลยนะคนเนี้ย ชื่อคนจีนเนี่ย ฆ่าดิฉันบ่อยมากเอ้ายังเต้นไม่เสร็จอีก ถึงเวลาต้องจัดการแล้วนะ ดูเขาดูเขาเตะโหวตแม่ง ตัดไป เขาไม่จบไม่สิ้น เอ้ย engineer นาย warp มานี่ได้ยังไงวะ ขึ้นมาถึงในฐานเขาได้ยังไงอ่ะ เป็นนินจาเหรอ ดิฉันแอบฆ่าจากข้างหลังสบายเลย ฉัน มีคน ก็อดรีเวนดิฉันนะคะ เขายังเต้นไม่เสร็จกันอีกนะคะ เขายังเฮฮากันต่ออยู่นะคะ มาที่เดิมได้ต่อนะคะ ดิฉันสงสัย engineer บางคนเหมือนกันนะว่า เขาสามารถแอบเข้ามาในฐานได้ยังไง โดยที่คนอื่นไม่รู้ ดิฉันเล่น engineer เป็นตัวหลัก ดิฉันยังไม่สามารถฝึก skill ขั้นนี้ได้เลยนะคะ ขั้นนี้แอบลอบเข้าฐานชาวบ้านเนี่ย ดิฉันเป็น engineer สายแท้งกินก่อนนะคะ ส่วนมากแค่ตั้งป้อมสู้ต่อหน้าชาวบ้าน ขั้นลอบเข้าฐานนี้ ดิฉันยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะ ตายแล้วนะคะ คนเดิมค่ะ เจ้าเดิมนะคะ นี่เขายังเต้นต่ออีกนะคะ นี่เขายังสนุกสนานอยู่นะคะ ยังไม่มีใครเตะเขานะคะ นับถือเลย ต่อค่ะฆ่าเขา ไปไหน โถพ่อคุณ อย่าหนีนางยักษ์คนนี้ไปเลย <laughs> นี่ผีเสื้อสมุทรนะ <laughs> นี่ยังเข็นกันไม่เสร็จอีกเหรอ นี่จำได้ว่า เมื่อ5 นาทีที่แล้วยัง อยู่ที่เดิมอยู่เลย ยังเข็นไม่ถึงจุดอีก อุตส่าห์ไปฆ่าถึงในฐานจนหมด สิ้นเนื้อประดาตัว เจ้าพระคุณรุนช่วย จะแคปได้นะคะ มีเวลาอีก8 นาทีเพื่อนๆ โหคิดที่ข้อออกพอดี ค่อยมาต่อสู้ตีอะไรอีกที การมัน เอ้ากระสุนหมด เฮ้ย เอ็งมาจากไหนเนี่ย ต่อยแม่ง อุ้ย เก็บกระสุน เก็บกระสุน เอาไปลุยก่อนดีไหม ดูจากเลือดแล้ว ยังมีเวลากินแซนด์วิชนะคะ ขอกินแซนด์วิชก่อนแล้วกัน ยอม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  <laughs> กระสุนมาอีกแล้ว เก็บต่อนะคะ ไปลุยกันต่อเพื่อนๆ การเล่น Heavy ของดิฉันนะคะ ปกติไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่หลังๆรู้สึกจะเล่นเขาบ่อยมาก เพราะว่าเซ็งจากการเล่นหมอ อ้าว คนเดิมอีกแล้วนะคะ ดูซิโดน dominate เลย แค้น <coughs> ขอไปค่ะ จามซะงั้น ต่อนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ภูมิแพ้เลยขึ้น ต่อค่ะ เข็น มีใครเข็นดิฉันเข็นนะคะ มาแล้วนี่ อยู่นี่ ฉันก็รีเวทได้ สุดยอด ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้นเพื่อนๆ อีกนิดเดียวเท่านั้น เย้